ก็สวัสดีกันด้วยนะครับ วันนี้กับช่องสามแยก RACING โซนิคหัวโตคันนี้ผมขายอยู่ในราคา สามหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย บาท เรามาดูกันว่ามันแพงเพราะอะไร ไปกัน ฝาตัวนี้ หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ ก็สวัสดีอีกครั้งหนึ่งครับ อย่างเป็นทางการ สวัสดีครับ วันนี้กับช่องสามแยก RACING นะครับ พบกับผมวุฒิอีกแล้ว วันนี้นะครับผมจะพามารีวิว รถคันนี้ก่อนขาย ผมขายอยู่ สามหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย นะครับ เรามาดูกันว่าสภาพนี้มันแพงเพราะอะไร สเต็ปเครื่องตัวนี้เป็นสเต็ปหกห้าชักสามนะครับ สตาร์ทมือ หัว ซี บี นะครับ หัว ซี บี อาร์ ข้างล่างเป็นโซนิก มาดูกันเลย โอเคครับ เดี๋ยวเริ่มจากชุดบนกันเลยนะครับ ชุดบนตัวนี้เป็นฐานดำนะครับ ฐานดำ เพราะว่าตัวฐานดำเนี่ยครับไม่รวมฝานะครับ ประมาณ สามพัน สามพันห้า นะครับ แล้วก็ฝาตัวนี้ หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ นะครับ ก็บวกดู ส่วนอันนี้เป็นประกับโดมิโนนะครับ ประกับโดมิโน ตัวนี้ราคาประมาณ สองพันเก้าร้อยห้าสิบ นะครับ รวมสายก็ประมาณ สามพัน กว่าบาทนะครับ ต่อมาครับเป็นมือคลัตช์ มือคลัตช์ ที ดับเบิลยู เอ็ม ตัวนี้ เท่าไหร่วะประมาณ สี่พันแปดร้อย ถึง ห้าพัน นี่แหละครับ ผมถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ ตัวนี้นะครับ เป็นของแท้นะครับ ก็เป็นตัวนี้เป็นไมค์เดิมอยู่นะครับ ไฟติดหมดนะครับ เพราะว่ามันเป็นชุดไฟของ เพราะว่ามันเพราะว่ามันเป็นชุดไฟของโซนิกนะครับ โอเคครับ ต่อมาเป็นสายนะครับ ตัวนี้เป็นสายเอิร์นแท้นะครับ บน เก้าสิบ ล่าง สี่สิบห้า นะครับ นี่ครับ สายตัวนี้ประมาณ น่าจะ สามสี่พัน ได้นะครับ ตัวนี้ ส่วนปั๊มล่างครับเป็นผีเสื้อใหญ่ ผีเสื้อใหญ่ตัวนี้ ตัวนี้อยู่ที่ สามพันสามร้อย นะครับ แล้วก็ก็ขาประมาณ เจ็ดแปดร้อย นี่เป็นจานหนุ่ยครับ ไม่แพงมาก ไม่ถึงพันนะ ตัวนี้ ส่วนล้อนะครับ ล้อเป็นล้อ Excel นะครับ คู่หนึ่งก็ประมาณ สองพันสี่ร้อย ถึง สองพันหกร้อย นี่ครับ แล้วแต่นะครับ แล้วแต่ร้าน ยางเป็นยาง ไอ อาร์ ซี ป้ายเหลืองเหมือนเดิม นะครับ อันนี้เป็น แกนล้อหน้าเป็นของนาคมนะครับ ส่วนสแตนหน้างานสร้างผมเอง ผมสร้างเอง <laughs> ต่อมาเป็นซี่ชุบนะครับ ซี่ลวดชุบนะครับ ตัวนี้พันกว่าบาทนะครับ คู่หนึ่ง ต่อมาเลยเป็น ปั๊มติ๊กนะครับ ของปั๊มน้ำรถเบนซ์นะครับ ตัวนี้ มือสองก็พันกว่าบาทนะครับ อ้าวลืมแกนทอง แกนทองนี้ที่ร้านมีขายนะครับ ห้าร้อยห้าสิบ แล้วแต่ที่นะครับ บางที่ก็ถูกบางที่ก็แพง ต่อมานะครับ ไอ้หม้อน้ำ ซี บี อาร์ นี่ก็เป็นหม้อน้ำ ซี บี อาร์ แท้ติดรถนะครับ ตัวนี้ยิงทรายมา ต่อมานะครับเป็นสีโครงสีโครงทำเพิ่งทำสีมาใหม่นะครับเขายิงทรายแล้วก็ ทำสีมาให้มันเนียนกว่าเดิมนะครับ โอเคครับต่อมาเลย เป็นท่อนะครับคอท่อของเกียงอเงินนะครับ เกียงอเงินสเต็ปหกชักสาม หกหกชักสามประมาณ ประมาณ หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบบาทนะครับตัวนี้ส่วนปลายนี้เบิกศูนย์พาครับ เอาเรื่องอยู่ตัวนี้ เกียร์ยงเป็นของน้าดำของเตยนะครับชุดนี้ประมาณพันสองนะครับรวมขาเตะ พันสอง โอเคครับสปริงก็ซุปเปอร์ลินนะครับ ต่อมานะครับเป็นสเตอร์สเตอร์อันลอยของน้าดำของเตยครับ ตัวนี้ น่าจะสามหกหรือเปล่า ราคาสี่ร้อยกว่าบาทกับห้าร้อยนะครับตัวนี้ โซ่เป็นโซ่ อาร์ เค นะครับสี่ร้อยกว่าบาท ตัวนี้เป็น ล้อหลังก็เป็นของ ไอ อาร์ ซี ป้ายเหลืองเหมือนเดิม ครับ รวมหน้าหลังก็ประมาณ ยางหน้ายางหลังก็ประมาณพันกว่าบาทนะครับ ต่อมาเป็น พักเท้าชุบครับตัวนี้ส่งชุบ ก็ชุดนี้ก็น่าจะอยู่ประมาณพันนะครับ โอเคครับต่อมาเป็นโช้ค ข้างล่างเป็นใช้เป็นโช้ค วาย เอส นะครับตัวนี้ พันเก้าพันเก้าห้าสิบนะครับตัวนี้ โอเคครับ เป็น arm นะครับต่อมาเป็น arm เป็น arm โซนิก ของน้าดำคลองเตยนะครับไม่ยืดนะครับ arm ตัวนี้ โอเคครับ ส่วนถังนะครับใช้เป็นถังมิเนียมนะครับ อันนี้เป็นถังมิเนียม กล่องเป็นกล่องส้มนะครับคันนี้ กล่องส้ม ครับ ประมาณนี้นะครับ ส่วนคาบูใช้เป็นเคเหลี่ยมนะครับ เคเหลี่ยมทั่วไปครับ กระแทกดีครับเคเหลี่ยม ต่อไปไปดูที่เครื่องกันเลยครับเครื่องเป็นเครื่องโซนิกนะครับเป็นวางหัว ซี บี นะครับดู นี่ครับเป็นฐาน ร้อยเขาแปลงมา นี่ครับเป็นหัว ซี บี หกหก หกห้า หกห้าชักสามนะครับ ก็เอาเรื่องอยู่สตาร์ทมือ แล้วก็อุดอุดรูคันสตาร์ทไว้ตัวนี้ เป็นน็อตเลสนะครับยอดยึดเครื่องเป็นตัวเมียเป็นตัวเลสนะครับ น็อตที่เป็นคอก็เป็นตัวเลสนะครับส่วนมากจะไล่น็อตเลสนะครับเนี่ยพวกเนี้ย ไล่น็อตเลสกันนี่ร้อยลวดนะครับที่ร้านก็ร้อยนะ ที่ร้านที่ร้านก็ร้อยนะครับลวด ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวเราลองมาฟังเสียงกันเลยว่าเสียงจะเป็นประมาณไหน ก็ประมาณนี้ครับลอง บวกราคาคร่าวๆดูครับชุดหน้าก็น่าจะหมื่นกว่าบาทแล้วนะครับ โอเคครับก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับโซนิคหัว CBR หกห้าชักสามคันนี้นะครับราคาที่เปิดอยู่ก็ สามหมื่นเจ็ดพัน ห้าร้อย บาทนะครับ ส่วนมากมันจะแพงเพราะอันนี้ครับ อะไรชุดบนมือคลัตช์ประกับ สายเบรกชุดล่างนะครับมันจะแพงเพราะว่า ชุดนี้ก็ประมาณหมื่นกว่าบาทแล้วครับ ก็เลยเปิดราคานี้มันก็เลยดูแพงๆหน่อยก็น่าจะรู้แล้วครับว่ามันแพงเพราะอะไรรถคันนี้ โอเคครับสำหรับวันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับฝากกดติดตามเฟซเพจ YouTube ด้วยนะครับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ